ำหรับคัน Marine Titan X ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 450 บาทนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่องมงคลฟิชชิ่งนะครับวันนี้นะครับผมมีคันเบ็ดตีเหยื่อปลอมนะครับเป็นคัน bait casting นะครับ เป็นจะเหมาะสำหรับสายประหยัดนะครับบอกเลยว่า คุ้มค่ามากครับตัวนี้เป็นคันกาไฟ 100% และตัวนี้ก็คือคัน Marine Titan X นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ลวดลายนะครับ ใกล้ๆนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับตัว เป็นด้ามจับเป็นยาง EVA นะครับ ทรงพุดเดิ้ลครับน้ำหนักเบา คันนี้เป็นคันกาไฟนะครับคันตัวนี้เป็นคันกาไฟนะครับน้ำหนักเบานะครับมีไกด์ทั้งหมด10ตัวนะครับไกด์10ตัวนะครับ weight นะครับ weight 12-25นะครับ weight 12-25 น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่9ถึง30 กรัมนะครับถือว่าใช้ เหยื่อได้ครอบคลุมนะครับตั้งแต่เหยื่อหนักเหยื่อเบาได้หมดเลยนะครับ9ถึง30 กรัมนะครับ power ของคันเป็น medium heavy นะครับ medium heavy ส่วน action เป็น action fast นะครับ คัน medium heavy action fast นะครับก็จะเหมาะกับการตีเหยื่อปลอมเลยนะครับ บอกเลยนะครับตัวนี้ไกด์10ตัวคันกาไฟแท้ๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกราคานี่จะตกใจเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับมีความยาวเดียวนะครับก็คือ6ฟุต6นิ้วนะครับหรือ6ฟุตครึ่งนั่นเองนะครับเป็นคันท่อนเดียวนะครับเป็นคันท่อนเดียวสามารถใช้งานได้ครอบคลุมนะครับตกปลาช่อนตกกระพงตกชะโด ได้หมดเลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้ถึงจะเป็น 12-25 แต่เป็นดูแล้วมันจะไม่ได้แข็งมากครับตีเหยื่อเบาก็พอได้นะครับเหยื่อกบยางอะไรก็ พอได้อยู่นะครับหรือจะเอาไปตีเหยื่อหนักก็ได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับ จากสเปคที่กล่าวมานะครับเพื่อนๆคิดว่า คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับไกด์10ตัวเลยนะครับคันกาไฟแท้ๆนะครับเดากันว่าเท่าไหร่ครับ800 1,000 1,000 กว่าบาทหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะครับสำหรับคัน Marine Titan X ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่450 บาทนะครับ450 บาทผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยครับเป็น คันเบ็ดราคาประหยัดที่ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับดูจาก การสัมผัสดูจากเซนส์จากน้ำหนักอะไรต่างๆผมว่า สำหรับคนที่งบน้อยนะครับกำลังมองหาคันตีเหยื่อปลอมตัวนี้น่าสนใจมากๆครับเพียง450 บาทนะครับเดี๋ยวถ้าสนใจยังไงผมจะฝากช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนะครับก็ สนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ้า Marine Titan X ตัวนี้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ